เคยเป็นเหมือนกันไหมคะ เวลาดูซีรีส์ทำไมเราต้องอยากกินตามเขา
美味しそうね。
อ้อยก็ไปดูซีรีส์จีนมาแล้วก็เป็นเหตุเลยค่ะ อยากกินข้าวต้มถั่วแดงนะคะ คือพระเอกเขาเป็นหมอนะ แล้วพระเอกก็เป็นแพทย์แผนจีนนะคะ ซึ่งจะทำเมนูบำบัดโรคนะคะ แล้วก็แนะนำสมุนไพรต่างๆนะคะ แล้วอ้อยก็เป็นคนที่ชอบถั่วแดงมาก แล้วเขาทำกินก็อยากกินตามเขานะคะ ก็เลยไปหาสูตรมาค่ะ เราจะใช้ถั่วแดง สี่สิบ กรัมนะคะ เอาไปล้างทำความสะอาดแล้วก็มาต้มนะคะ พอหลังจากน้ำเดือดคือต้มประมาณ สอง นาทีค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ถั่วแดงกลับเข้าไปนะคะ เติมน้ำ สี่ร้อย ซีซีนะคะ แล้วปิดฝาใช้ไฟอ่อนต้มประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ พอเสร็จแล้วก็มาแยกเนื้อกับน้ำออกจากกันนะคะ เปลี่ยนหม้อนะคะ ใส่น้ำถั่วแดงลงไป แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไป แปดร้อย ซีซีนะคะ แล้วใส่ข้าวสารที่เราล้างเตรียมไว้ลงไปนะคะ แล้วก็ต้มประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ พอครบเวลาแล้วนะคะ แล้วก็เปิดฝาออกค่ะ หลังจากนั้นก็จะใส่เกลือ หนึ่งส่วนสอง ช้อนชานะคะ แล้วก็ใส่ถั่วแดงที่เราแยกไว้ลงไปค่ะ เราก็จะต้มด้วยไฟอ่อนนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ขั้นตอนอาจจะดูยุ่งยากหน่อย แต่ว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ คือเขาเข้ากันดีมากกับถั่วแดงค่ะ แล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ พอดีช่วงนี้คุณฮิดากะไม่สบายอีกแล้วค่ะ อ้อยก็เลยต้มข้าวต้มก็พอดีค่ะ
美味しそうね。
ให้ทานอาหารอ่อนนะคะ
ข้าวต้มนะ
うん。これ。
โออิชิไหม คนป่วย
美味しいです。
อืม
うん。
ก็ดูไปก็คล้ายๆสไตล์อาหารจีนนะคะ เพราะว่าตั้งใจทำแบบอาหารจีนเลยค่ะ แล้วก็อร่อยมากๆด้วยนะคะ ต้องลองทำดูนะคะ